วาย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  กระเทยร้อยสองสกลนครออกมาดิ้นแล้วก็ออกมาดิ้นโอ้ยตายแล้วอยู่ๆก็มาหนอกมโน มาหนอกมโนเด้งรับเด้งรับว่ากระเทยคือฉันกระเทยคือฉันกระเทยพ่อลูกอ่อน <laughs> โอ้นี่ขนาดมีผู้รู้ประจำตระกูลเหรอ โอ้ยถนัดนักเลยนะในทางขู่คนนู้นขู่คนนี้เป็นไงจ๊ะดิ้นเหรอ ดิ้นเหรอจ๊ะโอ้ยจำเลยจำเลยร้อยสองสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะเวลาเที่ยวแขวนเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้มีพรรคพวกเยอะอันนี้ได้ข่าวว่าอึ่งเขาตัวคนเดียวนะแค่นานๆก็ขึ้นมาพูดทีหนึ่งเด้งละจ๊ะแคปเยอะๆนะจ๊ะ capture capture ไม่รู้คดีพระจะได้โดนอีกเด้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอยู่ในระหว่างคำพิพากษารอลงอาญาด้วย capture กระเทยร้อยสองสกลนครได้ยินเสียงนี้แล้วเตรียมตัวนะคะที่เคยมีคดีความกับพระนะคะได้ข่าวว่าตอนนี้ออกมายังบะแซะมาลายโจทย์ซึ่งอยู่ในการคดีรอลงอาญานะจ๊ะกระเทยร้อยสอง <laughs> ตายแล้วสกลนครมีกระเทยร้อยสองด้วยเหรอจ๊ะใช่จ้า เป็นกระเทยร้อยสองที่แบบว่าปากแจ๋วปากแจ๋วนะคะชอบออกมาเห่าเหมือนหมานะคะเออ <laughs> ต้องโดนตะคอกเข้าปากนะคะเออหมากระเทยตัวนี้นะคะโดนกระคอกเข้าปากนะคะแล้วก็อวดร่ำอวดรวยจริงๆเป็นหมาสลัมนะคะ <laughs> ตอนนี้อายมากค่ะนั่งนับถอยหลังวันหวยออกนะคะ เท่านั้นไม่พอก็ยังออกมาเห่านี่ขนาดมีแม่อ่าแม่เล้าแม่ยกสารพัดที่มาช่วยให้กำลังใจก็ชนะอึ่งน้อยตัวเดียวไม่ได้ว้ายตายแล้ว <laughs> ตอนนี้หาเงินจะจัดโปรอะไรดีนะกระเทยน้อยร้อยสองนะคะสกลนครของเรามีกระเทยน้อยร้อยสองนะคะกระเทยกระเทยสลัมนะคะ <laughs> โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยกลัวเหรอจ๊ะอายเหรอจ๊ะโอ้โอ้แฟนคลับถามว่ากระเทยร้อยสองสกลนครนี่มีคดีเยอะไหมเยอะค่ะแต่ว่าอึ่งน้อยไม่ได้สนใจที่จะไปคัดคดงคดีนะคะเพราะเวลากระเทยน้อยร้อยสองโดนคดีต่อไปก็จะมีหมายเลขอยู่แล้วค่ะนะเพราะอึ่งน้อยพเนจรเขาฉลาดเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งพูดหรอกว่าผมเป็นลือมานะครับไปขุดค้นกระดงคดีนู่นนี่มา <laughs> กระเทยน้อยร้อยสองจะจนมุมแล้วค่ะ เอฟ ซี เจ้าขา นะเที่ยวระรานชาวบ้านเที่ยวไปหมิ่นใส่ความพระเจ้าใส่ความอึ่งน้อยใส่ความคนนู้นคนนี้ตอนนี้จนมุมนะคะนับวันถอยหลังได้เลยนะตอนนี้จะไปหลอกไอ้ควายควายที่ไหนล่ะเขาก็รู้ทันหมดแล้วไหนบอกว่าไม่ใช่จำเลยจ้ะฮะอยู่กระเทยตัวนี้อยู่สกลนครนะคะเออเป็นสกลนครร้อยสอง <laughs> หลงตัวเองจากเด็กสลัมเออจากกระเทยสลัมนะคะรับจ้างนู่นรับจ้างนี่ตอนนี้พอกันกับไอ้หมาป่านะคะไอ้หมีควายเป็นจำเลยที่หากินตบทรัพย์นะคะโอ้ยไล่ตบทรัพย์คนนู้นคนนี้เสียเงินฟรีๆนะคะโอ้ตายแล้วกระเทยน้อยร้อยสอง <laughs> อย่าดิ้นสิจ๊ะเอออีนมปลอมว่าไงจ๊ะอืมนี่จำไว้เลยนะว่าอึ่งน้อยพเนจรเขาไม่ปล่อยหรอกอีนมปลอมก็จะโดนอีกสามนะคะให้กระเทยน้อยร้อยสองไปก่อนนะจ๊ะแล้วช่วงนี้ไม่ไปไล่ทุบสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอจ๊ะกระเทยน้อยร้อยสองช่วงนี้ไม่ไปไล่ฟ้องคนหรอคะไม่ไล่ไปร้องเรียนหรอคะท้าทายไงถ้าเจ็ดวันไม่ลองนี่ลองแล้วนะจ๊ะไอ้ลูกหมาไอ้ลูกกระเทยอ่าอีนาง เอ่ออีนางลำยองเออแม่มันร้อยสามค่ะลูกมันก็เลยร้อยสองนะคะเป็นรหัสสายลับของเด็กสลัมนะคะ <laughs> แคปเจอร์ดีๆนะคะ แคปเจอร์เยอะๆนะคะ <laughs> น่าจะจ้างผู้รู้อีกสักสองสามตัวนะ <laughs> กระเทยน้อยร้อยสอง นะไปเห่าข่มขู่คนอื่นอาจจะได้นะคะแต่เห่าผิดคนละค่ะนะคะเพราะว่าอึ่งน้อยอาจจะเก่งกว่าเอ่อผู้รู้ของมึงอีกมั้งนี่เอ้ยตายแล้วอายไหมจ๊ะกระเทยน้อยร้อยสองขนาดนี้ไล่ตบทรัพย์คนนู้นคนนี้โอ้โหเกิดมานี่เข้ากันกวนกันเลยนะไล่ฟ้องตบทรัพย์คนนู้นคนนี้มันช่างน่าอายนะเดี๋ยวกูจะให้ท่านเปาดูให้หมดว่าหน้าเดิมๆอีกแล้วค่ะท่านเปาค่ะไล่ตบทรัพย์ไปถึงนู่นเลยค่ะร้อยสองเลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะก็ขำๆฮาๆนะงานนี้ก็ให้กระเทยน้อยร้อยสองดิ้นต่อนะคะสิบหกนี้หวยออกอะไรนะ เออรอชมนะคะ เอฟ ซี ค่ะ